สวัสดีครับผมพลวัตพผมพิพัฒน์ครับอายุนะครับอยู่ที่64ปี8เดือนเห็นจะได้แล้วครับเรื่องต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นมาประมาณ8-9ปีที่ผ่านมาแล้วอาการเริ่มแรกเนี่ยปัสสาวะติดขัดนะครับตื่นกลางคืนตี2ตี3นะครับจะตื่นทุกวันเลยครับจนมีวันหนึ่งปัสสาวะไม่ออกครับ เราก็ฝืนนะครับขับรถไปหาคุณหมอเลยครับเรียกว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดเลยครับปวดแต่ว่าปัสสาวะไม่ออกครับพยาบาลนะครับเข้ามาเสียบสายปัสสาวะให้คือเสียบท่อสวนเข้าไปนะครับหลังจากนั้นคุณหมอก็เลยบอกว่าโอ้โหอาการนี้อาการหนักมากนะมันอาจจะต้องถึงผ่าตัดเลยนะเพราะนั้นคุณจะเอาท่อเนี้ยออกจากตัวเองไม่ได้คุณจะต้องเอาปิดไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่เนี่ยครับประมาณสัก7วันเลยทีเดียวแล้วค่อยกลับมาพบคุณหมอใหม่ ก็พอดีได้มีผู้มีพระคุณนะครับที่ได้ได้ทราบข่าวนี้เข้าท่านก็บอกว่าไม่ได้ผมจะไม่ยอมให้คุณต้องผ่าตัดท,ท่านบอกจัดโทเมซิ่งนะครับสเม็ดสี่เวลาครับก่อนอาหารนะครับเชา้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน <ừ bonuses! S 1> ผมทานไปหนึ่งวันแล้วนะครับปรากฏว่าการปัสสาวะของผมเนี่ยไม่ติดขัดเลยนะครับถึงยาคุณหมอให้มาเนี่ยเราก็ต้องทานแต่ว่า การที่เราจะต้องทานทอมเปอซิงต่อเนื่องก็ต้องมีนะครับเราก็ทานทอมเปอซิงต่อเนื่องมาสองเม็ดก่อนอาหารนะครับเช้าก่องวันเย็นและก่อนนอนเนี่ยต่อมาอีก1เดือน รเรารู้สึกว่าโอเคทุกอย่างเป็นปกติและตอนนี้เราปัสสาวะกลางคืนเราไม่ต้องตื่นแล้วนะครับแล้วก็ปัสสาวะเป็นปกติตลอดทั้งวันเสร็จแ,แล้วพอมีทอมอเมซิ่งพลาสขึ้นมาอ้าวปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้นอีกเราก็ตอนนี้นะับปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่บัดนั้นจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเราทานแค่เช้า1เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1เม็ดครับก็ทุกอย่างก็เป็นปกติครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ตอมลูกหมากเนี่ย มันก็เกิดขึ้นกับชายทุกคนได้นะครับตั้งแต่อายุ40ขึ้นมาตามหลักวิชาการนะครับใครที่มีต่อมลูกหม,มากเป็นได้ทุกคนครับเราควรจะดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับไม่ให้ไม่ให้เกิดการอักเสบขึ้นมาจะดีที่สุดนวัตรกรรมสมุนไพรเพื่อสุขภาพของที่นี่ดีจริงๆครับ